โอเคครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำแอป เอ เอฟ เค แอป ugphone นะครับ เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับเกมมือถือทุกเกมเลย เช่น Roblox ROX อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนเลยนะกัน อันนี้พี่ก็จำลองเป็นโทรศัพท์นะ อันนี้คือเหมือนเป็นโทรศัพท์ของน้องๆนะครับ อย่างแรกนะครับก็โหลด ugphone นะใน Play Store นะครับ นี่ ugphone เลย กดติดตั้งเลยครับให้เรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดเปิดได้เลยนะ อ่ากดเริ่ม ทีนี้น้องๆก็เลือกลงทะเบียนนะครับ อันนี้ก็สมัครให้เรียบร้อยนะ เข้าไปที่ Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะครับ แต่พี่ก็จะเลือกว่า Google นะ มันง่ายสุดแล้วสำหรับพี่นะ สมมุติถ้ามันหน่วงๆกดไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ รอประมาณ ยี่สิบ วิอ่า อันนี้คือขั้นตอนสำคัญมากนะครับ อันนี้คือใส่รหัสโค้ดนะครับ หรือว่าใส่โค้ดเชิญนั่นเองนะ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็เหมือนแบบ อันนี้คือพี่สมัครใหม่นะครับ มันเลยให้ใส่ใหม่นะ เขียนว่า D A E N G G นะครับหกตัวนะครับ D A E N G G นะครับ ก็กดยืนยันได้เลย เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้เพชรนะ พี่ได้มา เจ็ดร้อยสามสิบแปด เพชรนะ อย่างแรกน้องๆก็ดูข้างล่างนะครับคำว่าซื้อนะ อันนี้สำหรับสายฟรีนะคือ ยู วี ไอ พี นะครับ ก็สเปคโทรศัพท์นะครับ ก็คอสามนะ มันก็จะหน่วงๆหน่อยนะ สมมุติถ้าใครมีตังค์หน่อยก็แปดคอก็ได้นะครับ อันนี้คือแปดคอแบบโคตรแรงอ่ะ เห็นปะเจ็ดวันประมาณกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูให้นะ อ่า มันดูได้นะ ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะอันนี้คือแบบแรงที่สุดแล้วนะ ของ ugphone นะครับแปดคอนะ สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้สี่คอ อันนี้สี่คอ แต่เราสายฟรีเรากดไปอันแรกนะครับ อันนี้เลย แต่ในแรงจริงนะ แล้วก็เลือกไปอันแรกนะครับ ยู วี ไอ พี กดไปเลย แล้วก็รอแป๊บนึง นี่นะครับ เห็นปะเราต้องใช้ R เพจแรกนะครับ เมื่อกี้พี่มีเจ็ดร้อยกว่าเพจนะ อันนี้ฟรีนะ สี่ชั่วโมงนะ ย้ำว่า สี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมเครื่องให้เรานะ ไม่เกินสองนาที หนึ่งนาที เพราะเร็วมาก เห็นปะเสร็จแล้ว ไปดู อันนี้คือพี่ไม่ได้ตัดต่อนะ รอก่อน เดี๋ยวเขากำลังแบบเตรียมเครื่องให้เราอยู่ตอนนี้กำลัง restart อยู่ รอแป๊บ สายฟรีมันใช้ได้ สี่ชั่วโมงนะ แนะนำนะแบบใครที่แบบมีตังค์หน่อยนะ ก็ซื้อแบบแปดคอไปเลยนะ มันจะแรงมากนะ ไม่ค่อยหน่วงด้วย สำหรับคนที่ เอ เอฟ เค เฉยๆ ไม่ซีเรียสอะไรต่างๆนะ ก็อันแรกก็ได้นะครับ แบบสายฟรีหรือว่าตามสเปคนี่ก็ได้ สี่คออะไรประมาณเนี้ย อันนี้สามคอมันรู้สึกว่าหน่วงๆหน่อยนะ แต่แปดคอดูดิครึ่งต่อครึ่งเลยอะแปดคอก็คือแปดได้ปะอันนี้คือเครื่องที่แรงที่สุดนะหนึ่งปี ตอนนี้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทุกคน กดไปซื้อดิ ราคาอยู่ที่ โอ้โห เก้าพัน ก็อย่าลืมนะว่า หนึ่ง ปีนะ อ่ะเดี๋ยวหารให้ดูนะ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็เหมือนตกวันละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ เอ เอฟ เค แบบยาวๆนะ หนึ่ง ปีอ่ะ คือตัวน้องโหดแน่นอนอ่ะ น้องเล่นเบื่อเกมอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับว่าเครื่องเราเสร็จยังนี่เรียบร้อยครับ เครื่องเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปเลย ทีนี้น้องๆก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นปะเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนโทรศัพท์เราอีกเครื่องหนึ่งนะ เราสามารถปิดเครื่องก็ได้ หรือว่าไปข้างนอกก็ได้ หรือไม่มีเน็ตก็ได้นะ แต่ย้ำว่าต้องมีเน็ตก่อนนะ ถึงเข้าโปรแกรมนี้ได้ น้องๆเข้าใจปะแบบเหมือนโทรศัพท์เราแบบอ่าเป็นเครื่องจำลองอีกอีกโลกหนึ่งอ่ะ เออ ประมาณเนี้ยก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาตอบให้นะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อยากให้พี่สอนอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอา เดยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดเนี้ยเดสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดเธอมี